พี่น้องเบาหนงบ่นี่ฮะ
อยากเป็นพี่น้องไอ้ตอนนี้ <laughs> อยากไปผูกญาติเลย
เบา เป็นอาวทันทีเลยบ่ บึงกาฬครับสองผัวเมียสุดเฮง
ครับ
ซื้อรถ6ล้อมือสองครับนำทะเบียนเลขท้ายก็คือ94นี่แหละเพิ่นว่าไปซื้อลอตเตอรี่กัน
อืม
ถึกไปเต็มๆเลย12ล้านพุ่นนะป๊า
อืมครับ
ดติโท ไปดูข่าวนี้กันครับผู้สื่อข่าวรายงานจากบึงกาฬครับเพิ่นบอกว่ามีสองสามีภรรยาว่าอันคู่หนึ่งนะครับดวงเฮงสุด ซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่1สิงหาคมถึงรางวัลที่1ถึง 2ใบนำกัน12ล้านนี่
ครับ โอ้
กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ทันทีปึ๊บปั๊บเลยฮะ จึงเดินทางไปตรวจสอบอยู่บ้านเลขที่142หมู่ที่4บ้านห้วยปะคะตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเท่านี้
โอ้
ซึ่งเป็นบ้านของนายสมบัติ แข็งขันและก็นางขวัญใจแข็งขันอายุ 41ปีโอ้นั่นคุณคือพี่น้องบ่
อืม นามสกุลคุ้นๆครับ
<laughs> สองสามีภรรยาดวงเฮงครับเพิ่นว่าเมื่อผู้สื่อข่าวไปฮอดบ้านทั้งสองคนก็นำลอตเตอรี่ที่ถึงรางวัลที่1ออกมาให้เบิ่งทันที ซึ่งระบุว่าเป็นงวดวันที่30ชุดที่31เลขที่ที่ถือก็คือ436954งวดประจำวันที่1สิงหาคม2565โดยนางขวัญใจก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยรับฟังว่าปกติตนเองก็บ่ค่อยซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่ดอกเพิ่นว่างวดนี้กับ งวดแต่ละงวดนะประมาณ 2-3 ใบ
<laughs> ครับ
แต่งวดนี้ครับซื้อไปทั้งหมด7ใบนำกัน ละ2ใน7ใบนั้นนะครับเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1งวดประจำวันที่1สิงหาคม2565โดยนางขวัญใจก็เล่าต่อนะครับว่าพวกตนกับสามีภรรยานี่ซื้อรถ6ล้อมาครับแล่นแบบ
ครับ
ตั้งใจสิไปรับจ้างทั่วไปกันแหละ
ครับอืม
โดยได้ทะเบียนที่ติดมาท้ายรถก็คือ
ครับ
80-5094 ก็เลยนำเอาทะเบียนรถนะครับที่ลงท้ายด้วย94ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ปรากฏปลาขยงก็ว่าถูกรางวัลที่1แล้วครับบาทนี้
อ่า
ถึง 2ใบนำกัน
ครับผม
คือลองเสี่ยงโชคลองบึงเฉยๆดอกเพิ่นมาตามจริงบ่คือว่าสิถูกรางวัลใหญ่ปานนี้
อืม เพิ่นก็มีโชคแล้ว
เนี่ยแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ฝันว่ามีคนมาหาที่บ้านเยอะมาก จนเจ้าของตกใจในความฝันนะครับตื่นขึ้นมาก็บ่คิดว่าจะเป็นถือเลขครับปานนี้เพิ่นว่า โดยเจ้าของในเกิดวันที่12กรกฎาคม2524จึงได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าวันเดือนปีเกิดของตนนี่ครับถ้าถือเลขถือว่าได้โชคได้ลาภมาในที่เลี้ยงหัวหมู เพราะว่าในเรื่องของการโรคระบาดหมูก็ยังมีอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็ได้เพิ่นว่าหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าห่านะครับห่า ทำให้หมูนี่ก็ตายเบิดไปเลี้ยงก็ได้ พอถึงวันเกิดก็จึงกราบไหว้ขอพรขอให้โชคลาภนะครับกับเงินทองที่เกิดขึ้น จึงเชื่อว่าครับจากสาเหตุที่ส่วนของความโชคดีอันนี้แหละ
ครับ
อีความกตัญญูที่มีต่อพ่อแม่กับบุญก็เลยเบิดทางให้เช่นเดียวกับตนนะครับทำให้ถูกลอตเตอรี่แล้วก็เพราะว่า พ่อของตนนั้นป่วยเป็นโรคหัวใจ ตนเองก็ต้องดูแลทั้งพ่อและแม่อยู่
ครับ
เหตุดูแลด้วยกันด้วยดีเสมอมาเพิ่นว่า ส่วนเรื่องเงินรางวัล12ล้านอันดับแรกที่ไปใช้หนี้ธกส.ก่อน 300,000 ส่วนที่เหลือครับวางแผนอีกเทื่อนึงว่าสิเฮ็ดจังใดไปต่อไปอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้ก็เลยเข้าไปเปิดเฟซเพราะว่าเอาหลานนอนนะก็เลยไปเปิดเฟซเบิ่งว่าเอ้ามันหา94เอ้าคือเลขท้ายของกูแท้รางวัลที่หนึ่งนี่ก็เลยมาเบิ่งข้างหน้าบัดนี้ มันก็เลยถือ ก็เลย โอ้ถือรางวัลที่หนึ่งก็เลยว่าก็เลยออกมา
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย